วันนี้มิ้นจะพาไปดูเส้นทางปั่นนะคะ จากเชียงใหม่ในเมืองไปเส้นพร้าวค่ะ เราจะมุ่งหน้าไปร้าน Kramfeine ค่ะ และเรามีแขกรับเชิญนะคะ นั่นก็คือพี่แจ็ค woodland นั่นเองค่ะ วันนี้พี่แจ็คนะเป็นแขกรับเชิญแต่ต้องลากพวกเราค่ะ มิ้นเริ่มจากในเมืองนะคะ จากคูเมืองมุ่งหน้าไปทางแม่ริมค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังปั่นผ่านศูนย์แสดงสินค้านานาชาติค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นหมอกจางๆอยู่บนเขานะคะ มุ่งหน้าไปเจอพี่แจ็คที่สนาม 700 ปีค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเจอกับร้านพี่หมอบอลนะคะ มาขายกาแฟกันแต่เช้าเลยตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะคะ อยากจะบอกว่ากาแฟพี่บอลอร่อยมากๆ และราคาถูกมากๆค่ะทุกคน อยากให้มาลองมากๆเลย พี่บอลนี่ดริปเองกับมือ พอดื่มกาแฟยามเช้าเสร็จแล้วเรามุ่งหน้าไปทางแม่ริมเพื่อที่จะไปพร้าวค่ะ พี่แจ็คเริ่มลากเราเลยนะคะ ความเร็ว 38 เองค่ะ ตั้งแต่เริ่มเจอพี่แจ็คค่ะ จะบอกว่ามินก็เหนื่อยตั้งแต่เจอพี่แจ็คนั่นแหละค่ะ ความแข็งแรงของพี่แจ็คนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ คนนี้อันดับหนึ่งในประเทศและในดวงใจนะคะ พอถึงแยกปายค่ะ เราจะไปทางขวามือนะคะ ไปทางแยกขวาเพื่อไปทางพร้าวค่ะ พอเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ เส้นทางก็จะชิลๆเลย รถน้อยค่ะเส้นนี้ แล้วก็มีวิวให้ชม เดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆ มันจะได้ขึ้นเขาโรลลิ่งค่ะ รอบขาพี่แจ็คดูแบบชิลๆมากนะคะ แต่ความเร็วนี่ไม่ได้ช้าเลยนะคะ
มีบ้านอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยได้มา
เราจะเริ่มได้โรลลิ่งนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงเนินกันบ้างแล้วค่ะตรงนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่พาพี่แจ็คมาด้วยนะคะ วิวตรงนี้ก็จะชิลและสวยมากๆค่ะ อยากจะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้เห็นได้ไปด้วยกันค่ะ แต่ตัวเรานั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ตอนถ่ายเนี่ย ได้ยินเสียงลมก็ลมค่อนข้างแรงเหมือนกันค่ะ ดูเขาสิคะ ดูเขา เขายืนค่ะ ยืนเหมือนไม่เหนื่อย เหมือนมันเนินแบบไม่ชันนะคะ อยากจะบอกว่าอย่ายืน อย่ายืนเลยค่ะพี่แจ็คมิ้นเหนื่อยมาก นู่น ถึงจะเหนื่อยนะคะ แต่เห็นวิวก็อยากเก็บมาให้ทุกคนได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ มันสวยมากตรงนี้ โชคดีที่วันนั้นอากาศเย็นสบายด้วยนะคะ และเส้นทางวันนั้นนะคะ มินได้ PR เพียบเลยค่ะ เพราะว่าพี่แจ็คพาปั่นแบบว่าเร็วกว่าที่เราเคยปั่นนะคะ สภาพ แถมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าขากลับนะคะ ทัน request ขอพี่แจ็คช่วยลากกลับแบบให้ทันได้ PR ได้ไหม พี่แจ็คลากกลับขากลับเนี่ยยาวๆ ความเร็ว 41 ค่ะทุกคน มินแทบร้องไห้
วิวเหมือนนครปฐมเลย
ใกล้จะถึงร้านแล้วค่ะ เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้ว วันนี้นะคะ ขากลับมิ้นไม่สามารถถ่ายได้นะคะ เพราะว่า
แค่มินตามก็เหนื่อยมากๆแล้วค่ะ
เราปั่นกันทั้งหมด 108 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเป็น 108 โลที่แบบ สุดๆ เหนื่อยสุดๆค่ะ ขากลับนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ถ่าย และแล้วก็ถึงร้านค่ะ ร้าน Kramfeine ค่ะ จุดเช็คอินของนักปั่นเวลาปั่นมาทางเส้นทางนี้นะคะ ต้องมาแวะร้านนี้เลย บรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็จะมีความชิล ภายในร้านนะคะ มีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ ในนี้ก็นั่งชิลๆนะคะ อากาศดีๆวันนี้ค่ะ เห็นแก้มแดงๆแบบนี้เลือดขึ้นหน้านั่นเองค่ะ เหนื่อยมาก พี่แจ็คแข็งแรงมากๆนะคะ แต่ก็อยากปั่นกับพี่แจ็คค่ะ วันนี้มิ้นสั่งชาไทยเย็นของโปรดนะคะ ชื่นใจ แล้วก็มีครัวซองค่ะ ปั่นมาไกลๆนะคะ ระวังหน้าเป็นฝ้า แต่เราจะไม่ยอมเป็นฝ้าเด็ดขาด เดี๋ยวเรามาเติมครีมกันแดด Sunny Day กันค่ะ SPF 50 บวก PA 4 บวกกันน้ำกันเหงื่อ เหงื่อไหลเข้าตาไม่แสบตาแน่นอน 100% ค่ะ มิ้นเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะ ผลิตมาให้เราสามารถใช้เองได้ ที่มันไม่วอกไม่เยิ้ม เจอน้ำเจอฝนไม่หลุดไม่ไหลนะคะ สามารถทาได้ทั้งหน้าและแขนและตัวเลยค่ะ ทาได้หมด พี่แจ็คใช้เองด้วยนะคะ ใช้จริงๆเลย นี่นะคะ ผลประกอบการวันนี้ค่ะ มีขึ้นเขาแล้วก็ปั่นชิลๆในซอยเนี่ยยัง 30.9 คือตอนเช้าเราปั่นกันมาช้าๆด้วยกันกับทัน2คนด้วยนะคะ ขากลับดูความเร็วเอาเถิด